สวัสดีครับ น้องๆหลานๆเพื่อนๆเพื่อนเพื่อนและเพื่อนเพื่อน <coughs> วันนี้ก็มาทำเรือใบเล่นและโชว์ต่อตอนที่2นะครับ สอนในรายคลิปที่804คิดว่าวันนี้จะทำ เรื่องเรือประมงให้เขาให้เสร็จ มันค้างคาอยู่หลายสเต็ปเหมือนกัน นะครับ นี่ก็บังเอิญ ก็ มาคุยถึงเรื่องไอ้มาทำเรือ ใบเล่นและโชว์ ไปตอนหนึ่งแล้ว ตอนนี้จะ เปลี่ยนไอ้สถานะว่า พูดง่ายๆว่า จะเปลี่ยนแปลง ไปทำอย่างอื่น โดยไม่ติดต่อกัน ไอ้หลานๆมันก็จะบ่นนะ ว่าเอ๊ะนะรอจะทำ ต่อ ตาเล่น เถไปนู่นอีกแล้ว เอาไม่เอา ใช่เดี๋ยวเอาว่าไก่อีกตอนเนี่ยเสร็จจบนะทำตามกันแล้วกัน ทำตาม นะนี่ คือจะทำในลักษณะที่ว่าให้เข้าใจง่ายที่สุดนะ ทำได้แน่นอนนะเดี๋ยวอธิบายฟัง ให้ชัดๆนะแล้วก็บางทีก็เปิดดูซ้ำๆก็ได้จะได้ เข้าใจนะอาจารย์ก็ทำ มาคิดว่า พอจะเข้าใจนะ ตาม ความรู้สึกของอาจารย์นะเอา ลองดูด้วยว่ามันไปยังไงดูอีกทีหนึ่ง เอาคราวที่แล้วต่อตรงนี้เอานี่เรือรูปร่างมันลักษณะอย่างนี้นี่อย่างนี้ นะ อธิบายไปแล้ว นี่ ก็จะมาชวนให้น้องๆทำ น้องๆกันหลานก็จะบอกโอ้ย ตา มันเป็นเรื่องการเขียนแบบตรงนี้มันยากนะตามันทำไม่ถูกหรอก ถูกสิเพราะว่าตา จะทำให้ พูดง่ายๆว่า ทำรูปแบบ ให้เลื่อยฉลุ เอาเลื่อยฉลุนักเรียนนะมาดูตอนนี้ ความยาวของมันเนี่ยตั้ง45เซน ความยาวนะ49เซน49เซนก็ไม่ใช่น้อยนะตรงเนี้ย เนี่ยความยาวมัน49เซน เอามาไม่เอามาตราส่วน เอาตัวเลขเลยไม่เอาตัวมาตราส่วนเอาตัวเลขที่ ตาเขียนไว้แล้วเนี่ยอาจารย์เขียนให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เป็นอย่างตัวเนี้ย อาจารย์ยาวตัวเนี้ย เนี่ยอาจารย์ทำหมดแล้ว นะ ทำตรงนี้หมดแล้ว เอาชัดๆให้ชัดๆดู ก็คือ ทำเรื่องแบบตัวเนี้ย นี่เฉพาะตรงหัวนะหัวเพราะมันทำไม่ทัน เพราะว่า มันทำไม่ทันเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เสร็จ นี่คือตรงนี้ ฟังอาจารย์ด้วย มันเอามาจากตัวนี้หมดเลยทุกเส้นเนี่ยเส้นพวกนี้เอาหมด เอาเส้นจากพวกนี้มาหมด นะมาหมดมาไว้ที่นี่หมด เนี่ย ก็ถือว่าจะหัดเขียนไปด้วยก็ได้ถ้าไม่หัดเขียนก็เอาอย่างนี้ตัวนี้ไปเลยเนี่ยตัวนี้เนี่ยอาจารย์ทำไม่เรียบร้อยแล้วเนี่ย นะ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นว่าเอามาจากนั้นเป็นส่วนหัวเป็นส่วนหัว ทีนี้ ก็ ถ้า บาง คนบางท่านก็จะถามว่าเอ้าทำไม แล้วกงเนี่ยมันห่างกัน ขนาดนี้ มากมายแล้วเราจะขึ้นไอ้ กระดานได้หรือไม่หรืออะไรได้ เพราะว่ากงเนี่ยมันห่างเนี่ยออกมาเลยว่ามันมีตัวที่ อยู่ระหว่างขึ้นกายนี่อีกทั้ง5ตัวเนี่ยในระหว่างนี้เนี่ยอีก5ตัวอีก5ตัวอีก5ตัวเนี่ย ทั้งหมดตัวเท่าไหร่แต่ว่าเราจะทำได้ไหมเราทำไหมเราจะทำก็โอเค เนี่ยแต่ว่าตอนนี้อาจารย์ขึ้นไปก่อน3หัวท้ายหัวเนี่ย C B A ไล่มาเรื่อยมาเลยนะ จาก C B A ไปหา A ท้ายก็จาก C ไป D ไป D ไป E นะเดี๋ยวไปท้าย ไปท้าย เดี๋ยวโอเคว่าเราตั้งตรงนี้ เราตั้งนี้สร้างนี้ แล้วสร้างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วอาจารย์ทำได้ตัวเดียวเองเพิ่งทำได้ตัวเดียว เนี่ยตรงนี้เอาตัวเนี้ย แต่จริงๆมันทำหมดแล้วล่ะแต่ว่า จะต้องดูความชัดเจนก่อนไม่ใช่เดี๋ยว ไอเอาไปทำแล้วไอ ไปเรื่อยแล้วมันไม่ได้ตามแบบอะไรอย่างเงี้ย คือต้องเข้าใจอย่างนี้นะ อาจจะใจก่อนว่า ไม้ทุกอย่างที่เรามาทำเนี่ยเอาหนา ความหนาของมันเนี่ย นะก็อย่าให้เป็นเกินเซน ความหนาของมันอย่าให้เกินเซนความหนาเนี่ยของกงเนี่ย นะ อาจารย์บอกแล้วในลักษณะนี้คือตัวนี้ ไอตัวเนี้ยไอตัว ตัวล่างเนี่ยตัวเนี้ยนะ คือมันจะเป็นตัว เขาเรียกว่า ตัวคีบ ตัวนี้ตัวคีบเราไม่ต้องมา ทำทีหลังก็ได้ แต่ควรจะทำก่อนเพราะ ว่าเวลาเราตั้งเราต้องเอาคีบมาตั้งก่อน ตั้งยาวไปเลย แล้วก็เอาไอ้กรงตัวนี้มาเทียบกับคีบไงมาวางกับคีบเนี่ยนะมาวางกับคีบตัวนี้ เนี่ยนะเนี่ย ใช่ไหมมาวางคีบ พูดกันง่ายๆว่า คีบตัวนี้มันก็คือตัวนี้ นี่ตัวนี้ ก็คือตัวนี้เนี่ยโดยคีบมัน ไปช้าๆ ไปช้าๆได้จะได้นั่นเนี่ย ตัวนี้ตัวคีบมันนะ ตัวนี้คีบมันตัวนี้เนี่ยคีบมัน คีบ ก็คือตัวนี้เนี่ยแหละนะ นี่คีบเพื่ออะไรเพื่อว่าเวลา เราจะเห็นว่าเรือ ตัวนี้นี่ ตัวนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งว่าดูอีกที ใจเย็นนะ <coughs> นี่ไงคีบมัน นะ ตัวเนี้ย มันคีบมัน ไอ้ พวกนี้ก็บือว่าคือเรือลำเนี้ย ก็ทำอยู่เนี้ยก็คล้ายคลึงกัน นะแต่รูปทรงรูปแบบของมันนะก็ผิดแปลกกันไปเนี่ยคีบคือคีบพวกเนี้ย นะคีบมันที่เราจะทำเนี่ย นะ เนี่ยตัวนี้ตัวคือตัวคีบ แล้วอยู่จะคนละส่วน นะคีบเนี่ยอยู่คนละส่วน เราจะออกมาก่อนก็ได้นะแล้วทำแล้วเสร็จแล้วเอากรงเนี่ยมาพาดมาทาบกับมาทำกรงมากรอบเสร็จเรียบร้อยก็มาใส่ไอ้ตรงตัวคีบเนี่ย ทำคีบเป็นแน่นหนานะทำไม่ดูนะแต่รูปทรงนะรูปทรงเรือมันก็ไม่มีอะไรละรูปทรงเรือมันก็มีอยู่ ในสเต็ปนี้นะเท่านั้นแหละนะ เนี่ยครับเนี่ยรูปทรงเรือมันก็อยู่อย่างเงี้ย นะ ไม่มีอะไรอ่ะเดี๋ยวก็ว่าเดี๋ยวก็จะวางตรงคีบนี่ทีหนึ่ง ที่วางตรงคีบเนี่ย เอานี่ขอเข้าใจไหม เข้าใจนะ นะ อ้าวเข้าใจก็กลับมานี้มาตรงคีบนี่ มาที่ พวกนี้อันนี้พวกนี้อาจารย์ทำให้หมดแล้ว นี่คือความฟาง เรือความฟางของมัน อะไรเนี่ยก็เอามาทั้งหมด ความนี่พวกนี้ความฟางของมันเนี่ยนะ ความฟางของมันนะ คือเรา จะพูดยังไงดี จะ ต้องพูดว่าเราไม่ได้ทำทรงเด็ก นะไม่ได้ทำแบบตามใจนึกจะวาดตรงนี้ก็ได้ตรงนั้นก็ได้มันไม่ได้มันต้อง มีที่มาที่ไปของมันแต่ละเส้นนะเรามีที่มาที่ไปของแต่ละเส้น จะเรือเนี่ย เราสามารถที่ขยายออกมาแต่ว่า จะขยายเองได้ไหม จะทำความนี้อันนี้อาจารย์เอาทำตัวนี้มันทั้งหมด ก็คือหมายความว่า ตัวเนี้ยความยาวของมัน49 เซนนะ49 เซนเกือบ50 เซนเกือบ50 เซน50 เซนก็ครึ่งศอกเลย เกือบศอกนะศอก50 เซนก็ศอกแล้วล่ะพูดง่ายๆก็ใหญ่พอสมควรไอ้นะกำลังโชว์ แต่ทีนี้มาน้องไอ้หลานๆว่าแหมตามใหญ่ปะ จะเอาสัก30ได้ไหม30 เซนเอาสบายเลย30 เซนก็ได้แล้วก็ย่อส่วนหรือไม่ก็ ถอดลงมาถอดส่วนหรือไม่ก็เป็นแบบที่ของ ตาเนี่ยเอาไปทำได้เลยใช่ไหมนี่ อันนี้ตัวเนี้ยที่อาจารย์ทำตรงนี้คือตัวนี้ออกมาต่างหากนะพอออกมาก่อนเอาประกอบกรงตัวนี้ก่อนประกอบกรงแล้วตียึดกันให้ได้นะประกอบกรงเนี่ยตัวยึดให้ได้ อธิบายกันว่า นี่ ใหญ่ไปอีก พอ คือส่วนตรงนี้ นะ ส่วนตรงเนี้ยส่วนตรงนี้ นี่ถึงตรงนี้เนี่ย ความฟ้างของเรือเนี่ยที่เราทำเนี่ยความยาวของมันเมื่อกี้เนี่ย49 เซนนั่นน่ะ ความฟ้างของมันอยู่ใน8 เซนข้างละ8 เซนใช่ไหม สองข้างอะไร16 เซนนะ ก็8 คูณ 8ใช่ไหมไอ้8 บวก 8ไม่ใช่8 8 8 บวก 8 เซนก็ได้16 เซนตัวนี้ใช่ไหม16 เซน16 เซน มาวาดตามนี้เลยตามเนี้ยเอากระดานมาตั้งเอากระดานมาแผ่นหนึ่งอ่ะ มาเอาข้างเดียวนะไปทาบ วัดอยู่ข้างเดียวเอาไปทาบหรือเอาหรือไม่ก็เอา เขียนที่กระดาษก่อนก็ได้แล้วก็ไปทาบที่กระดาน นะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ ช่วงตรงต่อเนี่ย มันก็ความยาวความใหญ่ของมันก็12 เซน12 เซนก็คือหมายว่า ข้างละ6 เซนไง ต้องถึงตรงนี้นะถึงขอบเหลี่ยมเนี่ยหลับเหลี่ยมกงเนี่ย ส่วนกงเนี่ยเอาความใหญ่ของมันก็แค่เซน1 เซนก็พอเนี่ย1 เซนก็พอความ1 เซนก็พอแต่ว่าที่อาจารย์บอกตะกี้1 เซนนะความหนามันหนาไปเอาสัก6 เซนก็พอนะเอา6 เซน8 เซนอะไรก็ได้อย่างเงี้ย ก็ทำไป ตอนนี้ เราทำล่วงช่วงนี้ก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะทำ แบบ พรุ่งนี้อย่างนี้ทำกรงให้หมดเลยทุกตัวเพราะ เมื่อคืนนี้ทำแล้วมันเบลอร์มากง่วงนอนจัด ทำง่วงนอนอะไรก็ทำอย่างเงี้ยนะพอเสร็จเรียบร้อยเขาเข้าใจไหมเนี่ยเขาเข้าใจไหม ตั้งไอ้ตัวนี้ ตัวคีบเนี่ยตัวคีบเราออกมาซะเอามาออกมาซะก่อนเราไม่ต้องไปคำนึงเหมือนมันเวลาออกมาซะก่อน เอาก่อนเลยไม่ต้องมายุ่งมันนะเอาไปที่อื่นก่อนเดี๋ยวทำแล้วเดี๋ยวจะทำแล้วแต่ความยาวของมันนี่ครับนี่ด้านตัดนะนี่ด้านตัดนะนี่ด้านตัด ด้านตัด เราเห็นนั้นด้านตัดนะ ถ้าด้านยาวมันก็อยู่นี้นี่ด้านยาว ด้านยาว นะนี่ด้านยาว นี่ด้านยาวด้านยาวรูปร่างเป็นอย่างนี้รูปร่างไปอย่างนี้ จะงอนหน่อยก็ได้ตามใจไหมจะไม่นอนก็เอาให้มันทื่อๆไปเลยก็ได้เหมือนกันได้ทั้งนั้นแหละแล้วแต่ว่าทำไปแล้วก็ออกไอเดียเอง นี่ดูช่วงนี้นี่ช่วงนี้ก็เหมือนถ้าเรามองด้านกว้างก็เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวนะ มันทะลุหรือเปล่าวะ กลัวมันจะรั่ว กลัวไหม อ้าวไม่รั่ว อ้าว คนนี้แสดงว่าเนี่ยคีบมัน อยู่ด้านใน นะ คีบมัน ตัวเนี้ยเนี่ย นี่คีบมัน แม้เรามองด้าน top เรามองด้าน top เนี่ยเรามองด้าน top นะมองด้าน top อันนี้มองด้านข้างนะรูปร่างนี่รูปร่างเป็นอย่างนี้เราออกมาซะ รูปนี้เราออกมาซะไม่ต้องไปนั่นมัน ยกเว้นเวลาจะประกอบกรงไงเวลาเราจะประกอบกรง เวลาเราจะประกอบกรงอ้าวมาคุยเรื่องกรงต่อ แต่นี้มันตัวที่หนึ่งนะไอ้ตัว C อ่ะตัวกลางนะตัวกลางตัว C ต้องทำทีละตัวนะ ทำละ ทำเสร็จเรียบร้อยก็นี่ อาจารย์บอกไว้หมดแล้ว ป้าง กว้างยาวอะไรเนี่ยมันมีหมดละ คือความฟ้างของกรง ของตัวเรือ16 เซนนะความฟ้างสองข้างเนี่ยประกบกัน16 เซน ตรงด้านไอ้ตรงระหว่างกรงต่อเนี่ยตรงหัวตรงต่อเนี่ยประมาณเนี้ย12 เซนเราก็ค่อยวาดเอานะวาดเอาตามจุด ก่อนจุดปุ๊บเนี่ยก็เอาตีสี่เหลี่ยมก่อนนะแล้วก็มาถึงช่วงตรงนี้ก็คือปลายกรง ตีนกรงนั่นแหละเนี่ยตีนกรงสุด นะมันจะเหลือฝูงต้องวัดด้วยนะจากข้างบนเนี่ยจากข้างบนเส้นเนี้ยมาถึงเส้นล่างนี่เท่าไหร่ 8.5 นะ 8.5 8 เซนครึ่งอ่ะ8 เซนครึ่งอ่ะ8 เซนครึ่งอ่ะเนี่ย8 ครึ่ง สูงทั้งหมด ตัวเฉพาะท่าจากจกงจากปลายกงมาถึงตีนกงเนี่ยนะ8 เซนครึ่งนะ แต่ถ้ารวมถึง คีบด้วยก็เรือลำนี้สูง10 เซน10 เซน2 มิลนะ10 เซน2 มิล นี่หมายถึงว่ารวมองค์รวมประกอบ องค์รวมประกอบนะ องค์รวมประกอบเนี่ย องค์รวมประกอบ เนี่ยองค์รวมประกอบเลย นี่จากสูงตรงนี้ เนี่ย สูงตรงนี้ นะครับเนี่ยสูงตรงนี้มาถึงล่างสุดเนี่ยนะสูงตรงนี้10 เซน10 เซน2 มิลนะแต่ทีนี้พอถึงหัวมันก็จะสูงขึ้นไปหน่อยเห็นไหมเห็นไหมสูงมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยสูงไปจนกระทั่งหัวโขนนี่ใจจิ้มสุดเลยมันก็จะสูงไปเรื่อยนะเราสังเกตได้ว่ากรงแต่ละตัวที่เราสร้างกันไปเนี่ยมันจะขึ้น มันจะขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยนี่กรงท้ายยังไม่วาดเดี๋ยวคืนนี้ค่อยวาดนะ กรงท้ายยังไม่วาดเพราะว่า วาดให้มันรวมกันอย่างจะสับสนเอาหัวก่อนเนี่ย เห็นมารูปร่างมันจะเป็นอย่างนี้ เราจะมองไปซ้ายได้เรามองในเรือก็ได้ เรือหรือเลยมองข้างนอกไปหาลำเรือก็ได้มัน เรายืนอยู่ตามเรือมองไปหาข้างนอกก็ได้นี่ได้นะเนี่ยรูปร่างมันเป็นอย่างนี้นะ เอ๊ะทำไมอาจารย์ มันทำไม มันโกงมันมีแค่นี้เหรอโอ้ยมีหลายตัวอยู่รวมในนี้หลายตัวเราจะวาดไหมถ้าวาดก็ หัดวาดได้ให้อยู่ไม่อยู่ในทรงเนี้ย แต่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่าแม่แบบของกงนะเอา ทำได้นะ <laughs> เดี๋ยวอาจารย์จะบอกไปเรื่อยๆไม่บ้ายไลน์มา ถ้าบอกไม่ได้งงไลน์มาเอาโอเคนะ วันนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญขอให้มีสุขกับการทำงาน นะอย่าไปเที่ยวเลยเราทำเรื่องนี้เล่นกันดีฟ้านะฮะ สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ